อ้าวตายแล้วไปยังไงไปไงมาไงคะเนี่ยถึงจะมาได้มาเจอกันตรงนี้ <laughs> ลิ้นรวนแล้วนะคะเพราะว่าค่อนข้างมึนนิดนึงนะตอนนี้เกือบสองทุ่มแล้วนะคะเมื่อกี้ไปลงไปบาร์ที่ข้างล่างมาของโรงแรม The Standard Bangkok วันนี้สามารถเยี่ยมเยียนจะพามาเที่ยวเยี่ยมชมห้องพักที่คืนนี้เราจะพักกันที่นี่ไปดูกัน นี่คือโถงทางเดินของเรานะคะ ถ่ายให้ดูแล้วก็ เปิดห้องมา จะเป็น หน้าตาแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเตียง แล้วก็จะมีโซนนั่งเล่นตรงโซฟาตรงนู้นนะคะ จะมีทีวี รออยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ก็จะมีตรงนี้กระจก อุ้ย Hi hello ข้างหลังก็คือ เป็นบาร์ ค่ะอันนี้เป็นโซนเตียงนอนอันนี้ที่โรงแรมเตรียมไว้ให้นะคะ ก็จะมีชุดโรบชุดอะไรต่างๆ มาต่อไปจะไปดูห้องน้ำอันนี้ตู้เสื้อผ้าขออนุญาตนะครับเพราะเสื้อผ้าค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทางฝั่งนี้ค่ะเป็นห้องน้ำ Hello อย่างไร สวัสดีค่ะห้องน้ำก็ นี่เดี๋ยวจะพาให้ดู ชักโครกชักโครกไงสิ ชักโครกเปิดเองค่ะ แล้วฝานั่งคือแบบอุ่นมากอุ่นมากมีรีโมท และตรงนี้วางโทรศัพท์เผื่อใครจะเอาโทรศัพท์มาเล่นด้วยนะคะ แล้วก็แบบ oh hello hello this is me แต่งชุดเออค่อนข้างไม่เรียบร้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งไปบาร์ที่ชั้นห้ามานะคะอันนี้หนังน้ำคันเนาะตัวเองเนี่ยน่ารำคาญอุ้ยสวยจังเลยอะ สวยจังเลยขอโพสท่าแป๊บหนึ่งเข้าไปก็จะเป็นอ่างอาบน้ำค่ะ นี่อ่างอาบน้ำแล้วก็จะมีออดิชั่นที่แต่งชุดราตรี ที่ไปบาร์มาแล้วค่อนข้างเมาแล้วเมื่อกี้ฝรั่งก็จีบคือเขินจังเลยอะอันนี้อวด ก็ประมาณนี้ราคาก็จะมี rain shower ประมาณนี้ และนั่นก็คือห้องพักจากโรงแรม The Standard ที่เราจะเข้าพักกันในคืนนี้และคืนพรุ่งนี้นะคะ จะบอกว่าทุกอย่างเขาคิดมาหมดเลยไฟการตกแต่งอะไรเงี้ยซึ่งแสงและไฟดีมากและการตกแต่งดีมากค่ะคุณผู้ชมดูขนาดดิฉันที่แบบถ่ายมุมไหนก็เก๋พูดแค่นี้เลย The Standard ถ่ายยังไงก็เก๋แล้วก็คือถ้าใครอยากสัมผัสประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาได้คือ The Standard Bangkok นะคะที่นี่คือ Bangkok แล้วก็จะมีที่หัวหินและที่อื่นๆอีกมากมายนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้เพราะว่าก็เพิ่งสองทุ่มไง แล้วดิฉันก็ นอนไม่หลับ นอนไม่หลับนอนไม่หลับแล้วทำไงคือ The Standard ก็มีบาร์หลากหลายแห่งในทั่วทั้งโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้ไปชั้นห้าแล้วอ่ะชั้นอื่นเหรอจะยังไงต่อล่ะ rooftop อะไรอย่างเงี้ย Have a good night ค่ะ everyone นี่เธอฉันเจอความเก๋อย่างหนึ่งที่ฉันเพิ่งรู้ว่ากระจกมันสามารถ เฮ้ย เฮ้ย ก็คือกระจกมันสามารถงอได้นี่เธอมันสามารถเห็นแบบ นี่นี่ไงทำไมเห็นจะว้ายเห็นฉันหน้าสด พอจบเลิกถ่าย